สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Artist Channel อาร์ตเองครับ วันนี้นะครับผม ArtistVlog ครั้งนี้นะครับ เราก็จะไปเที่ยวกันนะครับผม แต่ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผม ฟิงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับผม และตัวผมนะครับ ก็เดินทางออกจากบ้านนะครับผม แล้วก็จะไปเที่ยวที่วัดม่วงนะครับผม อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนี้แหละครับผมนะฮะ เราจะวาร์ปไปที่จอดรถเลยนะครับผม และเราก็วาร์ปไปที่
เจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วครับ นี่ ต้นไม้บัง <laughs> โอเค ถึงแล้วครับผม วัดม่วง ถึงวัดม่วงแล้วฮะ
มาถึงแล้วผมก็ได้ถ่ายรูปโบสถ์ก่อนนะครับผม และจากนั้นก็ค่อยไปถ่ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับผม วาร์ปไปที่
นี่คือเทวดาประจำปีนักษัตรครับผม นี่ปีกุล ปีจอ ครับผม
ตัวผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ปีกานี่ของพ่อผมเลยนะฮะ ส่วนปีกุลนี่ของแม่นะฮะ นี่ปีวอก นี่ครับผม นี่ก็ปีมะแม่
ตัวผมก็เดินถ่ายดูไปเรื่อยๆจ
และนี่ปีมะเมีย ของผมและ พี่สาวผมนะฮะ
นมาถึงปีชวดนะครับผม
นี่ มะเสง มะโรง ปีเถาะ ปีขาน ปีฉลู ปีชวดนะครับผม
จากนั้น
อุ้ย
เราก็วาร์ปไปที่
โอเคฮะ แล้วก็มาดูอีกโซนหนึ่งดีกว่าครับผม นี่คือโซนนรกภูมินะฮะ นรกจำลอง นี่ท่านพญายมนะฮะ และนี่คือเราดวงวิญญาณที่ตายแล้วนะฮะผม ลงมาที่นรกแห่งนี้ นี่กระทะทองแดง แดง
บอกเลยว่า
จะถูกจับ
มีความน่ากลัวแฝงอยู่นะครับ
โยนลงกระทะทองแดงนี้นะครับผม และนี่ครับผม รูปปั้นเปรตนะครับผม ขนลุกมากเลยนะเนี่ยตอนเดินถ่ายเข้ามา แล้ว นี่ มีรูปร่างเป็นคนแต่หัว เป็น สัตว์เดรัจฉานนะครับผม นะฮะเดี๋ยวขอเดินดูดีกว่า ไปดูโซนแต่ละโซนกันดีกว่าครับผม โอเคมาดู แต่ละขุมกันดีกว่าครับผม อันนี้ชอบโกงหลักเขตที่ดินนะครับผมเมื่อตายแล้วต้องมานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดินนะครับผมนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย ชอบทำความเจ็บปวดคนอื่นด้วยมีดหอกขวานเมื่อตายแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับผม โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่าฮะ อันนี้อะไร ชอบโกงที่ดินของผู้อื่นนะฮะ นี้อะไร อันนี้คือบาปเมื่อเป็น อะไรมนุษย์ชอบด่าพระภิกษุสามเณร เนี่ยผม โอเค
มุมกล้องอาจจะสั่นไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไปต่อกันเลยดีกว่า อันนี้อะไรอะ ติด กัญชายาม้าและสิ่งเสพติดทุกชนิด นี่ ไปดูต่อไปกันดีกว่าฮะ นี่ฮะนี่คือต้นงิ้วนะฮะ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบมีชู้นะครับผม นี่ จะถูกปีนต้นงิ้วต้นงิ้วมีหนามเป็นเหล็กแหลมนะครับผม เอาไว้ใช้ทรมานสัตว์นรก นี่ ด้านบนนี่ฮะ ก็จะมีอีกาปากเหล็กคอยจิกสัตว์นรกด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่า นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย ชอบเฆี่ยนตีพ่อแม่ภิกษุสามเณร ผู้ที่ชอบทำร้ายพ่อแม่ฮะเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะต้องไปเป็นเปรตนะฮะ โอเค แล้วไปต่อกันเลยดีกว่า นี่คือบาปอะไรเอ่ย ชอบกินเหล้าไม่ทำบุญกุศล สร้างแต่ความชั่วนี่ผู้ที่ชอบดื่มเหล้านะครับผม โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ชอบทำแท้งแขวนคอตายบ้าสมบัติเป็นมือปืนนะครับผม โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า นี่คือบาปอะไรเอ่ย นี่คือกลุ่มที่ชอบทรมานสัตว์ครับผม อันนี้ นี่คือกลุ่มที่ชอบตกปลาครับผม เนี่ย ตกกุ้งแทงเต่านะครับผม อันนี้คือชอบวางเพลิงตามสถานที่ต่างๆ ให้ได้รับความเดือดร้อนครับผม นี่โดนเผา นะครับผม และนี่คือบาปอะไรเอ่ย ชอบโกงอิฐหินดินทรายครับผม นี่ โอเค โอเคฮะ เราก็ เดินทางสุดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม เรามาดูขุมนี้กันดีกว่า นี้ชอบทรมานผู้อื่นนะครับผม นี่ในการเอาหอกแทงปาก โอ้โห สยองมากเลยฮะท่านผู้ชม โอเค เราขอออกจาก ขุมนรกดีกว่าฮะ แล้วก็ไป ดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่กันดีกว่า อ๋อ นี่คือพระมาลัยครับผม เทศนาโปรดสัตว์นรกให้ไปผุดไปเกิดนะครับผม แล้วมาดู อีกซีกหนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้คบชู้และยังไม่ทำบุญเมื่อตาย ไปเป็นลิ้นยาวแสนทรมาน อุ้ย อันนี้ชอบแย่งผัวของคนอื่นนะครับผม โอเค ท้องใหญ่แสนทรมาน โอเค เดี๋ยวเราจะออกจาก โซนนรกภูมิแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่กันนะฮะ
และนี่คือเมืองนรกนะครับผม สอนให้ตระหนักถึงการทำผิดศีลหรือการทำบาป บอกได้เลยว่าน่ากลัวมากเลยครับผม จากนั้นเราก็วาร์ปไปที่
เอาละฮะท่านผู้ชม เราตอนนี้เจอแล้วก็มาถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ องค์ใหญ่มากครับ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม
แต่ก่อนจะไหว้พระก็ต้องขอแวะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับผม ต้องบอกเลยว่า พระพุทธรูปองค์นี้ ใหญ่มากเลยครับผม ไม่รอช้าเราก็ไปไหว้พระกันเลย ผมกราบพระ3ครั้งที่พระหัตถ์ของ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับ
โอเคฮะแล้วก็ ลงมาแล้วนะฮะผม ไปไหว้พระพุทธรูป องค์ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย กันกุมาร กันกุมารครับผม
นี่คือโซนพระเวสสันดรนะครับผม
พระเวสสันดรนะฮะ ต่อเลยดีกว่า นี่กันมัตสีฮะ นี่พระนางมัตสี โอเค
แล้วตัวผมก็เดินถ่ายตามโซน
โอเค นี่การสักการะ
แต่ละโซนต่างๆไปเรื่อยๆนะครับผม
ด้วย กันมหาราช
ตัวผมก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
กันชอกษัตริย์นะครับ
และจากนั้น ตัวผมก็เดินแวะถ่ายรูปที่โซนพระเวสสันดรให้ครบ 11 กันนะครับผม ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยเรียนมาแล้วล่ะ ไปต่อกันเลย มาต่อกันที่โซนวรรณคดีนะครับ
นี่นางผีเสื้อสมุทร พระอภัย นางเงือกฮะ นี่อะไร ขุนแผน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
นางวันทองห้ามทัพ
ยังมีอีกนะครับ
อะไร นายดอกนายทองแก้ว พร้อมชาวบ้านนะครับผม จากการทหารพม่า
ตัวผมก็สเต็ปเดิมนะครับผม เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม และจากนั้น
นี่คืออะไร นี่คือสมเด็จพระนเรศวรนะครับผม นี่ จ้วงฟันด้วยพระแสงของงาครับผม พระมหาอุปราชา นี่ นายท้ายช้างถูกยิงตายครับผม
และเราก็วาร์ป
โอเค
ไปที่ ตัวผมก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
อาร์ตเขาถ่ายอย่างนี้ดิอย่างเงี้ย ไม่ใช่เดินกุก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 อย่างเงี้ย ถ่ายยืนนิ่งๆแล้วถ่ายวนมา เยอะเยอะ ทุกเจ้าเลยแล้วกุกกักกุกกักกุกกักกันลูก
จากนั้นผมก็จะวาร์ปเข้าโบสถ์กันนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในโบสถ์นะครับ บอกเลยว่าสวยมากครับ
โอเค แล้วก็เข้ามาที่พระวิหารแก้วนะครับ
เข้ามาแล้วบอกเลยว่าเย็นมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีแอร์ด้วยนะครับผม หลังจากที่เข้ามาวิหารแก้วสักพัก และจากนั้นก็เริ่มออกเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผม
ซื้อมากิน ทำให้เป็น
โอเค แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผม แล้วก็ ผมซื้อนี่มาด้วยครับผม ไอติม เอามากินด้วยครับผม
เติมน้ำมัน
โอเค เดี๋ยวไปเจอที่กรุงเทพนะครับผม
ก่อนไปขอกินไอติมก่อนนะครับผม
วางไว้เลยนะ กินให้เรียบร้อยแล้วค่อยขับ
จากนั้นในระหว่างเดินทาง ผมหลับครับผม <laughs>
Few moments later.
และตัวผมก็เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วครับผม ก็แวะถ่ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผม ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ หลังจากที่แวะซื้อของกินมากินที่บ้าน จากนั้นตัวผมก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผม
โอ้ยต้องเฮ็ดโปรจงโปรเจกต์ ค่ะลูกสาว ลืมมาตั้งแต่
<laughs>
โอ้ยถึงแล้วฮะท่านผู้ชม ร้อนมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะด้วยเรื่องโควิด -19 ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม vlog ข้างหน้าจะเป็นยังไง ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
Now over. 時を。